ก็ขอสวัสดีนักเรียนชั้นม.4 ทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในเรื่องของการพัฒนาโครงงานนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เรามาเรียนรู้กันว่าเจ้าตัวโครงงานเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไปกันเลยนะครับ การพัฒนาโครงงานนะครับเขาบอกว่าเป็นกิจกรรมนะครับที่เริ่มจากความสนใจของนักเรียนนะครับ หรือของพวกเรานี่แหละนะครับ แล้วก็ พอมีความสนใจแล้วปุ๊บเราก็นำออกมาดำเนินการออกแบบวางแผนลงมือปฏิบัติจนเกิดเป็นผลลัพธ์นั่นเองนะครับ และในสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยเราก็มีการเผยแพร่ผลงานนั้นนะครับ ออกไปให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับทราบ ได้รู้ถึงข้อมูลต่างๆนะครับ ที่เราได้ไปศึกษามาเก็บรวบรวมข้อมูลมาต่างๆนะครับ การเขียนโครงงานเนี่ยนะครับหรือการพัฒนาโครงงานเนี่ยนะครับเขาบอกว่า ถ้านักเรียนเนี่ยจะเข้าใจได้ดีและของแท้ที่สุดนะครับ ก็คือ จะต้องได้รับจากการ ลงมือปฏิบัติจริง แล้วก็จากประสบการณ์โดยตรงของนักเรียนเองนะครับ ฉะนั้นนะครับในตอนท้ายเนี่ยอาจารย์เลยจะพาพวกเราเขียน การพัฒนาโครงงานเองนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึงประเภทของโครงงานนะครับ จริงๆมันมี2ประเภทใหญ่ๆนะครับ นั่นก็คือประเภทที่1ก็คือ ประเภทของ โครงงานทั่วไปนะครับ แล้วก็ประเภทที่2นะครับก็คือโครงงานคอมพิวเตอร์นะครับ โดยในส่วนนี้เนี่ยอาจารย์ขอพูดแค่โครงงานคอมพิวเตอร์แล้วกันเนาะนะครับ โดยโครงงานคอมพิวเตอร์เนี่ยจะแบ่งออกเป็น5ประเภทนะครับ นั่นก็ครับคือ 1 โครงงานพัฒนาสื่อเพื่อการศึกษานะครับเขาบอกว่า เป็นโครงงานที่ใช้คอมพิวเตอร์นะครับในการผลิตสื่อเพื่อการศึกษานะครับ โดยไม่ว่าจะด้วยโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่เขาบอกว่าซึ่ง ต้องมีนะครับ ภาคแบบฝึกหัดหรือแบบทบทวนนะครับ แล้วก็คำถามคำตอบไว้ ด้วยนะครับ เพราะว่าจะหลังจากที่เขาได้ศึกษาข้อมูลแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องมาศึกษาจากแบบฝึกหัดอีกว่าเอ๊ะ สิ่งที่ฉันศึกษามาเนี่ย ถ้าเกิดมาลองทำแบบฝึกหัดแล้วจะทำได้หรือเปล่านั่นเองนะครับ นะครับ ส่วนโครงงานพวกนี้เนี่ยจะอยู่ในซะส่วนใหญ่นะครับ จะอยู่รอบๆตัวเราเลยครับนั่นก็คือในส่วนของการประกอบการสอนในรายวิชาต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะวิชาอะไรก็แล้วแต่เนาะ โอเคครับ ที่2ครับ2นะครับ โครงงานพัฒนาเครื่องมือนะครับ เป็นโครงงานเพื่อพัฒนาเครื่องมือช่วยสร้างงานประยุกต์ต่างๆนะครับ ก็คือ เป็นโครงงานที่ใช้สำหรับแบบว่าเราจะสร้างชิ้นงานชิ้นงานหนึ่งขึ้นมาเนี่ย อย่างเช่น อุปกรณ์ในการทำอะไรก็ตามนะครับ1อย่างเนี่ย นะครับ ตัวอย่างเช่นก็พวกซอฟต์แวร์วาดรูปต่างๆนะครับ ซอฟต์แวร์พิมพ์งานต่างๆนี่ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือในการช่วยเราทำงานนะครับผม พูดง่ายๆนะครับ ช่วยเป็นเครื่องมือในการให้เราทำงานนั่นเองนะครับ เป็นที่มาของโครงงานพัฒนาเครื่องมือนั่นเองนะครับผม ต่อไปครับ 3 ครับ โครงงานจำลองทฤษฎีนะครับ เป็นโครงงานที่ใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ช่วยในการจำลองการทดลองต่างๆนะครับ ซึ่งเป็น งานที่ไม่สามารถทดลองด้วยสถานการณ์จริงได้ ก็คืออาจจะมีเพราะทั้งความเสี่ยง หรืออาจจะเป็นเพราะ ปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่ทำให้ไม่สามารถที่จะทดลองด้วยสถานการณ์จริงได้นะครับ แล้วก็การทำโครงงานนี้ผู้ศึกษาเนี่ยจะต้องมีความรู้นะครับ มีหลักการนะครับ มีข้อเท็จจริง แล้วก็แนวคิดต่างๆเนี่ยที่ได้ศึกษามาเนี่ยอย่างลึกซึ้งจริง ๆ นะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากนะครับ แล้วก็ มันจะมีการเสนอเป็นแนวคิดเป็นแนวจำลองหลักการนะครับ ซึ่งอยู่ในรูปแบบของสมการหรือคำอธิบายพร้อมทั้งจำลองทฤษฎีด้วยนะครับ ก็คือ โครงงานเหล่านี้เนี่ยถ้าสังเกตง่ายๆนะครับ จะอยู่ในส่วนของวิชาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เนี่ยจะเยอะนะครับ เพราะว่า เขาเนี่ยจะอยู่ในเกี่ยวกับการทดลองทฤษฎีจำลองทดลองต่างๆนะครับ 4 ครับ โครงงานประยุกต์ใช้งานนะครับ ก็คือเป็นโครงงานที่ใช้คอมพิวเตอร์ในการสร้างผลงานเพื่อประยุกต์ใช้งานจริงในชีวิตประจำวันนะครับ เช่น ซอฟต์แวร์ในการผสมสี แล้วก็ซอฟต์แวร์สำหรับการระบุตัวคนร้ายนะครับ ตัวนี้จะคล้ายๆกับ การพัฒนาเครื่องมือนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นในรูปแบบของการนำเครื่องมือที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับงาน มาประยุกต์ใช้กับโครงงานของเรานั่นเองนะครับผม และสุดท้ายครับ 5 ครับ โครงงานพัฒนาเกมนะครับ เป็นโครงงานพัฒนาซอฟต์แวร์เกมนะครับ เพื่อการเรียนรู้นะครับ หรือเพื่อความรู้ และความเพลิดเพลินต่างๆนะครับ เช่นเกมหมากรุก เกมทายคำศัพท์อย่างเงี้ย มันจะเป็นเกมเกี่ยวกับการพัฒนาสมองนะครับ ฝึกความคิด ฝึกหลักการต่างๆนะครับ โดยเกมพวกนี้เนี่ยจะไม่มีปัญหาที่รุนแรง ไม่มีเนื้อหาที่รุนแรงนะครับ เพราะว่าเป็นเกมใช้ความคิดซะส่วนใหญ่นะครับผม โอเคนะครับ รูปแบบของโครงงานคอมพิวเตอร์ก็จะประมาณนี้ครับ แต่ในส่วนของการทำโครงงานของเราครับ อาจารย์จะให้พวกเรานะครับทำ โครงงานพัฒนา สื่อเพื่อการศึกษานะครับ อาจารย์ขออนุญาตกำหนด scope เลยนะ เพราะว่า ด้วยเวลาที่มันน้อยนะครับ แล้วก็กระชั้นชิดมากเนี่ย เลยที่เลือกที่จะ ให้นักเรียนเนี่ยทำในหัวข้อโครงงานพัฒนาสื่อเพื่อการศึกษานะครับ โดยนะครับในรูปแบบของเว็บไซต์นะครับ ในเว็บไซต์ที่นี้ อาจารย์เนี่ยจะให้พวกเรานะครับทำใน ด้วยเว็บไซต์ที่เป็น ที่เขามีให้อยู่แล้วก็คือ Google Site นะครับ เพียงแค่เรามีข้อมูลของเราเนี่ยก็สามารถที่จะจับข้อมูลของเราเนี่ยไปลงใน Google Site ได้นะครับ เพื่อเป็นเว็บไซต์ในการ เป็นสื่อเพื่อการศึกษานั่นเองนะครับ โดยหัวข้อเนี่ย ขอให้อยู่ใน scope ของ วิชาคอมพิวเตอร์นะครับ อย่างเช่น อาจจะเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ก็ได้นะครับ ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ เป็นเรื่องของไวรัสต่างๆนะครับ ไวรัสคอมพิวเตอร์โทรจันอะไรก็แล้วแต่นะครับ ต่างๆนะครับ ขอให้อยู่ใน scope ของ วิชาคอมพิวเตอร์ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างโครงงานกันเลยนะครับ โอเคครับ ส่วน เรามาดูในส่วนของ ตัวอย่างโครงงานนะครับ นี่จะเป็นโครงงานเกี่ยวกับโครงงานคอมพิวเตอร์นะครับ การพัฒนาเว็บไซต์เพื่อการศึกษานะครับ เรื่อง อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ หรือฮาร์ดแวร์นั่นเองเนาะ ส่วนประกอบของ ตัวเจ้าตัวโครงงานเนี่ยอาจารย์ให้มีดังนี้นะครับ ดูที่ฝั่งซ้ายมือเนี่ยนะครับ Table on Content of Content นะครับเขาก็จะมีปกนอก ปกในนะครับ บทคัดย่อนะครับ กิตติกรรมประกาศ ในส่วนของสารบัญนะครับ อาจารย์อนุญาตให้เป็นสารบัญทั่วไปนะครับ ไม่ต้องมีสารบัญรูปภาพสารบัญตารางอะไรก็แล้วพวกนั้นนะครับ เอาแค่สารบัญเฉยๆก็พอนะครับ ต่อไปก็เป็นบทที่ 1 บทที่ 2 บทที่ 3 บทที่ 4 บทที่ 5 นะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือ บรรณานุกรมนั่นเองนะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยในส่วนสุดท้ายเนี่ยมันจะมีคำว่าภาคผนวกนะครับ ก็คือ เป็นการเก็บ พวกเอกสารต่างๆนะครับ ในการดำเนินงานเนาะแต่ โครงงานที่เราทำเนี่ยเป็นโครงงานระยะสั้นนะครับ เป็นโครงงานเล็กๆนะ mini project นะครับผม โอเค เรามาดูกันนะครับ เรามาดูในส่วนปกนอกปกในนะ ปกนอกปกในเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกันครับ เราก็ออกแบบเลยครับ ก็คือออกแบบให้ได้ประมาณนี้เลยนะครับ รูปแบบประมาณนี้เราอาจจะมีใส่หัวของตาสัญลักษณ์โรงเรียนเข้าไปด้วยก็ได้นะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปครับส่วนของบทคัดย่อครับ บทคัดย่อนี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ประเภทโครงงานก็ โครงงานพัฒนาสื่อเพื่อการศึกษานะครับ ก็คือเป็นโครงงานประเภทเดียวกันนะครับ ตัวอย่างที่อาจารย์นำมาให้เนี่ยเป็นโครงงานประเภทเดียวกันเนาะเราสามารถที่จะ adapt ได้นะครับ adapt จากตัวอย่างนี้ได้นะครับ บทคัดย่อต่างๆนะครับ กิตติกรรมประกาศนะครับ ก็คล้ายๆกับคำนำครับนี่ครับสารบัญนะครับ ก็มี ทำสารบัญให้เรียบร้อยด้วยนะครับ บทที่1ครับก็จะมีบทนำที่มาและความสำคัญ วัตถุประสงค์ ขอบเขตการศึกษานะครับ ผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับ แล้วก็บทที่2นี่ก็จะเป็นพวกเอกสารต่างๆนะครับ ความสำคัญของคอมพิวเตอร์นะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ นะครับ เราจะต้องเปลี่ยนนะครับว่าไม่เหมือนกับเขานะ2ตัวเนี้ย เพราะว่าอะไร1เขาเขียนโปรแกรมโดยใช้โปรแกรมDreamweaver นะครับ ก็คือในการพัฒนาเว็บขึ้นมานะครับเขาใช้โค้ดในการเขียนนะครับ แต่ด้วยโครงงานของเราเนี่ยระยะสั้นจนเกินไปนะครับ อาจารย์จึงเสนอวิธีโดยการให้ทำบน Google Site แล้วกันเนาะนะครับ ฉะนั้นตรงนี้เราจะต้องเปลี่ยนเป็น เนื้อหาของเรานะครับ เนื้อหาที่เราจะทำนะครับ อย่างเช่นพวกไวรัสพวกอะไรก็แล้วแต่นะครับ เนื้อหานะครับ ส่วนโปรแกรมที่ใช้ในการดำเนินงานเราก็เปลี่ยนเป็นคำว่า Google Site นั่นเองนะครับผมอาจารย์ขอเขียนแค่นี้แล้วกันนะครับ Google Site แล้วกันนะเราก็ไปหาความหมายว่าเอ๊ะ เนื้อหาที่เราจะทำเนี่ยความหมายมันคืออะไรบ้างนั่นเองนะครับ มีเนื้อหาอะไรบ้างเนาะ แล้วก็ในส่วนของโปรแกรมที่ใช้เนี่ยก็เป็นของ Google Site เนาะก็เปลี่ยนเป็น Google Site ก็ไปดูว่าเอ๊ะเจ้าตัว Google Site เนี่ยมันเป็นยังไงมีความหมายยังไงนะครับ มีหลักการทำงานยังไงเราก็ไปสืบค้นมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ส่วนในบทที่ 3 ครับ บทที่3เนี่ยจะเป็นของส่วนของอุปกรณ์และวิธีการดำเนินงานนะครับแล้วก็ระบุว่าอุปกรณ์เราใช้ได้บ้างอย่างเช่นคอมพิวเตอร์เครื่องมือหรือโปรแกรมอย่างนี้ก็ระบุไปเลยว่าเป็น Google Site อย่างนี้นะครับผมแต่จริงๆนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะเราค่อยไประบุ ในบทที่3นู่นนะครับ อันนี้เป็นสารบัญเนาะสารบัญก็ยึดตามนี้เลยนะครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการดำเนินงานครับว่า เราดำเนินการยังไงตั้งแต่ขั้นตอนแรกตั้งแต่ วิเคราะห์ ว่าเราจะเอาเนื้อหาอะไรนะครับ มีปัญหาอะไรถึงเลือกเนื้อหานี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ไล่ไปเลยครับตั้งแต่ต้นนะครับ ต่อไปก็เป็นผลการดำเนินงานนะครับ ก็มีการผลการพัฒนาเว็บไซต์ แล้วก็ไป คอปเว็บไซต์ของเรามานะครับ จากนั้นมาวางไว้นะครับว่าเอ๊ะเว็บไซต์ของเราเนี่ยมีหน้าอะไรบ้าง ให้ความรู้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีแบบฝึกหัดอะไรไหมนั่นเองนะครับผม ในส่วนนี้นะครับ การทดสอบและผลการประเมินประสิทธิภาพนะครับ อาจารย์จะเอาออกนะครับ เพราะว่า เนื่องจากเราเนี่ยเป็นโครงงานระยะสั้นนะครับ จึงทำให้ไม่สามารถทำใน2ส่วนนี้ได้นะครับ ฉะนั้นนะครับให้เราไม่ต้องเอา2ตัวนี้นะครับ ตัดทิ้งเลยนะครับ ตัดทิ้งเลยนะครับ เพราะว่าอาจารย์ไม่เอาอยู่แล้วนะครับ เอาแค่ผลการดำเนินงานเว็บไซต์เฉยๆนะครับ ว่าเว็บไซต์เราเป็นยังไงนะครับในบทที่4เนาะ นะครับ แล้วบทสุดท้ายครับ สรุปผลการดำเนินงานครับ แล้วก็เสนอแนะนะครับ สรุปผลการพัฒนาเว็บไซต์นะครับ อุปสรรคในการทำงาน แล้วก็เสนอแนะต่างๆนะครับ แต่2ตัวนี้ไม่ต้องนะครับ เหมือนเดิมครับ การพัฒนาเว็บไซต์แล้วก็ผลการประเมินเนี่ยไม่ต้องเอามานะครับ โอเคนะครับ รายละเอียดอาจารย์พิมพ์ไว้อยู่ใน แชทหมดแล้วนะครับ ช่องแชทหมดแล้วเราสามารถอ่านจากตรงนั้นได้นะครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันสัปดาห์หน้าครับ วันนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ